สวัสดีค่ะครูอ้อขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนหัวหน้าน่ารักค่ะ ก็จะเป็นห้องเรียนในการพัฒนาหัวหน้านะคะ ให้บริหารงานเก่งมากขึ้นค่ะ บริหารคนให้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันนี้ครูอ้อจะให้ความรู้เรื่องของภาวะผู้นำแบบสนับสนุนนะคะ หรือว่า Supportive Leadership ค่ะ ซึ่งทำไมจะต้องมาเรียนรู้เอาตอนนี้นะคะครูอ้อบอกเลยว่าช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ มีความเครียดนะ องค์กรของเราเริ่มมีความตึงเครียดนะคะ หรือว่า ลักษณะงานมันเริ่มน่าเบื่อหน่ายแล้วนะคะ การใช้ภาวะผู้นำแบบสนับสนุน มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวครูอ้อเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่า ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเนี่ยจริงๆมันมีมานานตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยนะคะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คนงานต้องทำงานหนักมาก อย่างเช่นทำงานในเหมืองนะคะ ผู้นำหรือว่าหัวหน้าเขาเนี่ยเขาก็ต้องคิดหาหนทางว่าทำอย่างไรที่จะทำให้พนักงานของเขา ทำงานได้อย่างราบรื่น เขาก็ช่วยอำนวยความสะดวกสนับสนุนอะไรได้ก็ทำนะคะ ทั้งกำลังกายกำลังใจค่ะ ในยุคนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยุคที่ โลกเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คนก็เกิดความตึงเครียดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ทำไมเราจึงต้องเรียนล่ะคะในวันนี้นะคะ เรื่องของภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านตั้งใจ เพราะมันจะเป็นเรื่องของ มี soft skills เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องที่เด็กเกี่ยวข้องกับให้เราเข้าไปสังเกตเรื่องความรู้สึกอารมณ์ของลูกน้องด้วยค่ะนะคะ มีการบ้านนะคะ อันนี้เรียนกับครูอ้อมีการบ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็พอเรียนเสร็จทำการบ้าน อาจจะยังไม่ต้องทำเสร็จก็ได้นะคะ เรียนเสร็จ อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูอ้อ ก็นัดมาได้เลยนะคะ นัดเป็นกลุ่มที่ท่านมีอยู่ในกลุ่มของตัวเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะ ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุน วันนี้ให้ concept ละกันค่ะนะคะ มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับลูกน้องของเราเลยค่ะ บางทีเขามานั่งทำงานกับเรานี่นะคะ กายเขาอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ใจเขาเนี่ย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน อาจจะไปจดจ่ออยู่กับปัญหาทางบ้าน อย่างเช่น สามีป่วยนะคะ คุณแม่ไม่สบาย หรือว่าไม่แน่ใจว่าลูกเนี่ยจะไปทำผิดอะไรหรือเปล่า วิตกกังวลไปหมดนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีคู่ชีวิตเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ คือมันเรียกว่ามีปัญหาต่างๆมากมาย หรือว่าบางคนอาจจะคนในครอบครัวติดการพนัน ซึ่งเรื่องบางเรื่อง ลูกน้องเรานะคะ ทีมงานเราเขาไม่บอกเราหรอกค่ะนะคะว่า ทำไมเขาถึง ต้องมานั่งเศร้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไม่เศร้าแกล้งทำเป็นร่าเริง แต่ในใจอาจจะกำลัง ร้องไห้อยู่ค่ะ เราอาจจะไม่รู้เลยว่าลูกน้องของเรากำลังมีความทุกข์เขาอาจจะมีปัญหา ซึ่งอาจจะไม่เคยได้บอกใครในที่ทำงานเลยก็เป็นไปได้ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างานนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกท่านต้องนึกแล้วแหละว่าใครที่ทำงานรอบๆตัวเรา แค่ต้องถามตอนนี้เลยว่าสัมผัสได้ไหมว่าเขามีความสุข หรือเขากลางๆ หรือว่าเขาดูแบบน่าชื่นอกตรม คืออันนี้ต้องฝึกสังเกตเพื่อเราจะได้ช่วยเขาถ้าเราช่วยได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นความดีงามค่ะ Supportive Leadership เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันจะเป็นทางด้านความดีนะคะ แล้วก็ช่วยแล้วเราก็จะรู้สึกสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็จะไม่รู้หรอกว่า ลูกน้องเรานะคะ หรือเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยนะคะ เขาจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจก้อนโตมีความทุกข์ก้อนโตเขาพกมาที่ทำงานด้วย เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราบอกอะไรเขาทำงานแล้วรู้สึกว่าเขาทำงานแล้วไม่มีประสิทธิภาพ อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขาไม่เก่งไม่ดีหรือโง่หรือฉลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ให้สังเกตว่าเขามีความสุขไหม เขามีปัญหาอะไรลึกๆที่เราพอจะช่วยเหลือเขาได้ไหม เพราะว่าคนนี่ไม่ได้บอก เรื่องของตัวเองทั้งหมดนะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยไอ้ด้วยความเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะต้อง แบกความไม่สบายใจไว้ ในขณะเดียวกันเขาก็จะต้อง ยืนหนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี นะคะ ซึ่งมันก็ดีใช่ไหมคะ แต่ลึกๆเขาก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยการถามไถ่นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ ทีนี้อาจจะต้อง ถามแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ถามมันก็ต้องมีวิธีการถามถูกไหมคะ ทีนี้ก็ต้องถามแล้วตอนนี้เราเห็นหน้าลูกน้องเรานะคะ ถามว่าลูกน้องคนเราลูกน้องที่รอบตัวเราเนี่ยค่ะ เขามีความสุขไหมเขาทำงานเขามีความสุขไหมเรารู้จักลูกน้องของเราแค่ไหนนะคะ ลูกน้องของเราเนี่ยต้องการ อะไรนะคะ ลูกน้องของเราต้องการเป้าหมายลูกน้องของเรามีเป้าหมายในการทำงานอย่างไร เรื่องนี้ครูอ้อว่าหัวหน้าควรจะต้องทราบนะคะ ทีนี้เวลาที่เรารู้ว่าเขามีปัญหา มีความไม่สบายใจ ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยค่ะ เราทำอย่างไรคะ บางคนก็รู้นะว่าลูกน้องมีความไม่สบายใจ แต่ เฉยๆดีกว่านะคะ เราทำยังไงล่ะคะ อันนี้ต้องจด เวลาที่เรียนนะคะ เวลาที่เราเรียนรู้ร่วมกันครูอ้ออยากให้คำถามที่ครูอ้อถาม ทุกท่านช่วย ตอบไว้ค่ะ มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกหรือผิด แต่เป็นคำตอบเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเติมเต็มหรือพัฒนาในจุดใด ที่จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ หรือน่ารักอยู่แล้วก็ทำให้เป็นคนที่น่ารักขึ้น เวลาที่เราเห็นลูกน้องของเราไม่สบายใจ มีความเครียด มีปัญหา มีความทุกข์นะคะ เราแสดงความเห็นใจ เราช่วยเหลือ หรือว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะ อันนี้ท่านต้องตอบ นะคะ ทีนี้การช่วยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากให้ช่วยนะ เราก็จะต้องมีอยู่ตรงกลางว่ามันจะต้องไม่มากจนเกินไป แต่ต้องแสดงค่ะ ต้องแสดงความเห็นใจ ต้องห่วงใย ต้องช่วยเหลือนะคะ อันนี้คือ supportive leadership ค่ะ คอนเซปต์ของ ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนหรือว่า supportive leadership เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ เราจะต้อง มันเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกน้องของเราอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา แสดงความห่วงใยนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสม อันนี้จะได้สัมพันธภาพที่ยาวนานมากๆนะคะ ลูกน้องก็จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในอนาคตเลยค่ะ แต่เราทำแบบที่ไม่ต้องหวังอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ บางทีเราทำงานเยอะจนเกินไป ภาระงานของเรามันมีแต่เร่ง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  บางทีเราก็มุ่งแต่ความสำเร็จมากจนเกินไป จนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย หน้าที่สำคัญของการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันคือการแสดงความรัก การให้ความรัก และการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหัวหน้าขาดข้อนี้ ขาดการแสดงความรักอย่างเป็นรูปธรรม ขาดการแสดงความห่วงใย ขาดการดูแล เน้นว่าเป็นรูปธรรมนะคะ หัวหน้าต้องเขียนแล้วค่ะนะคะว่าเราจะทำอะไรให้กับลูกน้องของเราบ้างค่ะ อันนี้สำคัญทีเดียวนะคะ ตัวของ Supportive Leadership เนี่ย มันจะต้อง อะไรเป็นอะไรที่มาจากใจค่ะ ครูอ้อนำหลักการนี้นะคะ มาจากหนังสือของท่านสวามีกริยานันดาค่ะ ซึ่งท่านก็จะเขียนในแนวของความดีความงาม ซึ่งอ่านแล้วครูอ้อก็ชอบมากจริงๆ แล้วก็มันเอามาพัฒนาซอฟต์ไซต์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นภาวะผู้นำแบบอื่นๆ อาจจะมุ่งความสำเร็จค่ะ ไม่ใช่ว่าภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนจะไม่มุ่งความสำเร็จนะคะ แต่มันเป็นความสำเร็จที่เรียกว่าถ้าลูกน้องเราประสบความสำเร็จมันคือความสำเร็จของเราค่ะ มันเป็นวิธีคิดที่ครูอ้อว่ามันอ่อนโยนและมันดีงาม แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจอิ่มใจและภูมิใจนะคะ เราเคยคิดแบบนี้ไหมล่ะคะ เราเคยอยากจะสนับสนุนใครแบบที่เราไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรามีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนแล้วค่ะ นี่คือ supportive leadership นะคะ ภาวะผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำก็มีได้นะคะ ภาวะผู้นำบอกว่าคนที่มีภาวะผู้นำนะคะ เป็นลูกน้องมีภาวะผู้นำก็ได้นะคะ คนที่มีภาวะผู้นำเมื่อเป็นผู้นำก็จะเป็นผู้นำที่ดีค่ะ ผู้นำก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีภาวะผู้นำทุกคนนะคะนะอ่ะทีนี้เราเคยคิดแบบนี้ไหมคะว่าความสำเร็จของลูกน้อง ความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานของเรา มันคือความสำเร็จของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแบบนี้ค่ะ นี่คือแนวคิดของ Supportive Leadership ค่ะ ครูอ้อว่าคิดแบบนี้แล้วใจมันร่มเย็นนะคะ ใจมันจะรู้สึกเลยว่า โอ้เนาะเห็นเขาสำเร็จแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่า ลูกน้องเหยียบหัวเราขึ้นไป เราเป็นแค่สะพาน มันจะไม่มีแบบนั้นเลยค่ะ ทุกการกระทำของเรา ทุกการสนับสนุนของเรา มันคือความดี มันคือความสุข มันคือความภาคภูมิใจ เพราะความสำเร็จของลูกน้อง มันก็คือความสำเร็จของเราเนี่ยค่ะ ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่หนัก <laughs> นะคะอ่ะนะคะ แล้วก็ อีกอันนึง อีกหลักการหนึ่งที่ดีเลย คือบอกเขาคิดว่าการทำงานคือการทำความดี เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเนี่ย ก็จะไม่เบื่อหน่ายกับการทำงาน เพราะถือว่าเป็นการสะสมความดีค่ะนะคะ ดีกับตัวเองคือไปเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินได้เงินเลี้ยงชีพนะคะ ดีกับเพื่อนร่วมงาน เราได้ช่วยเพื่อนร่วมงานให้เขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุน เป็นหัวหน้าเขาเนี่ยค่ะควรจะต้องรู้ว่า ลูกน้องเราเขามีเป้าหมายในการทำงานยังไง แล้วเราช่วยเขาค่ะ ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ เราดีกับองค์กรค่ะ เราได้ช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จ นี่คือการทำงานนะคะ ที่มันเป็นการทำความดีค่ะ คิดแบบนี้คือใจมันร่มนะคะ ทีนี้หลักการอีกอันหนึ่งนะคะ คนที่มีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่ผลักดัน แล้วก็สนับสนุนทั้งแรงกายและแรงใจค่ะ นะคะสนับสนุนแรงกายคือมีอะไรช่วยได้ช่วยเลยค่ะนะคะ อย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรานะคะเพราะความสำเร็จของเพื่อนคือความสำเร็จของเราถูกไหมคะความสำเร็จของลูกน้องก็ความสำเร็จของเรานะคะซึ่งอันนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเขา แล้วคนคิดแบบนี้มันจะได้ทั้งทักษะการทำงานได้บารมี เราก็จะเก่งขึ้น เราก็จะมีน้ำใจนะคะคือเราจะเป็นคนที่ดีมากๆ คนก็จะไว้เนื้อเชื่อใจเรามากเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความสามารถนะคะในหลาย ๆ ด้านนะคะนี่คือเป็นผลจากการที่เราเป็นคนที่ผลักดันให้คนอื่นประสบความสำเร็จทั้งแรงกายแรงใจนะคะ เราคนที่มีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเขาจะเหมือนกับช่วยถักทอฝันของลูกน้องค่ะนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราด้วยความรักและความใส่ใจนะคะเหมือนเราช่วยกันทอผ้าเนี่ยค่ะนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยมันคือความภูมิใจ ความภูมิใจเนี่ยมันเป็นสับเซตหนึ่งของความสุขนะคะลองไปถามตัวเองดูสิคะว่า ใน 3 เดือนที่ผ่านมาเราภูมิใจเรื่องอะไรบ้างล่ะคะ บางท่านจะตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราขาดความสุขเนี่ยค่ะ เราจะต้องเติมความพอใจในชีวิต เติมความพอใจในตำแหน่งของการเป็นหัวหน้าของเรา เติมความพอใจที่เรารู้สึกพอใจกับลักษณะงาน พอใจกับลูกน้อง พอใจกับคนที่เป็นนายเราอีก หัวหน้าก็ยังมีฟ้าถูกไหมคะ ก็ยังหัวหน้าก็ต้องมีหัวหน้าด้วยนะคะ เติมความภูมิใจในการทำงาน เติมความภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเนี่ยมันตอบโจทย์เลยนะคะค่ะ ตัวของภาวะผู้นำเขาจะเน้นภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนนะคะ เขาจะเน้นเรื่องการที่เราจะต้องทำงานแบบไม่มีอัตตา ไม่มีตัวตนค่ะนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ทุกคน ได้ประสบความสำเร็จ ได้ทำงานได้ สนับสนุน ให้เกิดงานที่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการค่ะ เป็นไงคะ ฟังแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> คืออันนี้เป็นด้านเขาเรียกว่าถ้าเราฝึกคิดแบบนี้ใจเรามันจะเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้ความสุขกับลูกน้องเลยนะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้นะคะค่ะ ทีนี้ มันมีอย่างนี้ค่ะ บางทีเราเนี่ยจะต้องทำงานอยู่บนความไม่ได้ดั่งใจกัน ไม่ได้ดั่งใจลูกน้อง เนื่องจากว่าบางทีลูกน้องก็ เราก็จะรู้สึกว่าลูกน้อง ทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้ลูกน้องก็ไม่ได้ดั่งใจเรา ให้ระลึกไว้เสมอค่ะว่าคนเรานะคะมีทั้งข้อดี ข้อเสีย เพราะฉะนั้น เรานะคะหัวหน้าก็จะต้องฝึกเลยค่ะ ฝึกที่จะทำงานร่วมกับคุณสมบัติข้อดีของลูกน้องเราค่ะ ฝึกที่จะทำงานร่วมกับคุณสมบัติข้อดีของเพื่อนร่วมงาน นะคะ สรุปว่าฝึกที่จะทำงานร่วมกับคุณสมบัติ ที่ดี ของทุกคนในทีมค่ะนะคะ ไม่ต้องไปจี้จุดที่เขาไม่ดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจ ไม่งั้นพอเราไปปรับไปเปลี่ยนเขาเนี่ย คนนะคะเขาไม่ยอมให้เราเปลี่ยนหรอกค่ะ อันนี้เรื่องจริง เขาจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยนเองค่ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ คนที่มีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเขาจะเป็นคนที่ช่วยเหลือดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกคนรอบตัวค่ะ มีอะไรช่วยก็ช่วยนะคะ ใครถามอะไรตอบได้ก็ตอบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอาการกระฟัดกระเฟี้ยอะไรทุกอย่างมันจะทำด้วยความเต็มใจนะคะ เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เราทำด้วยความรู้สึกที่ดี ทำด้วยความรู้สึกเต็มใจเหมือนเราสะสมความดีอะค่ะนะคะ เราไม่มุ่งแค่ความสำเร็จของเราคนเดียวค่ะ ความสำเร็จของลูกน้องก็เหมือนความสำเร็จของเรา ความสำเร็จขององค์กรก็คือความสำเร็จของเรานะคะ ภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนถ้าเรามีแล้วเนี่ย เราจะไม่เอาชนะใครค่ะ เราจะมุ่งที่จะเอาชนะใจตัวเองในการที่เราจะทำความดี ในการที่เราจะสนับสนุนผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จและทำให้เขามีความสุขครูอ้อว่าอันนี้มันดีไหมทำไมคนไม่ค่อยเน้นกัน <laughs> ครูอ้อรู้สึกว่าอันนี้ต้องเน้นเลยนะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราทำงานแล้ว เราสร้างความสุขในใจของเราได้คนอื่นมีความสุขในใจครูอ้อว่าความสำเร็จมันมา 1,000,000% ค่ะนะคะ คนที่มีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนเนี่ย มันก็จะเน้นเรื่องของ เรียกว่าความสุขของการเป็นผู้ให้นะคะ เป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้ที่มีส่วนในความสุขแล้วก็ความสำเร็จของลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ แปลว่า เป็นผู้ให้ที่ดีค่ะนะคะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีค่ะนะคะแล้วก็มีส่วนที่จะทำให้ลูกน้องมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ เนี่ยครูอ้อว่า แนวคิดแบบนี้นะคะ ก็จำเป็นทีเดียวค่ะนะคะทีนี้ครูอ้อให้หลักการไปแล้วแหละว่าภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนมันเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ย มันจะดีไหมมันจะดีนะคะก็ พนักงาน ลูกน้องของเราก็จะรู้สึกเป็นกันเองกับเรามากขึ้นมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเขามีอะไรเขาก็มองเราเป็นมิตรเพิ่มมากขึ้นเป็นกัลยาณมิตรค่ะซึ่งอันนี้ดีโดยปกติแล้วหัวหน้ากับลูกน้อง ทำไมทำงานกันมาทำงานกันไปจะกลายเป็นศัตรูกันซึ่งอันเนี้ยนะคะไม่เอาค่ะมันต้องเป็นกัลยาณมิตรกันเราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะการบ้านของคลิปนี้ค่ะท่านใดที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะพัฒนา ภาวะผู้นำแบบสนับสนุนจริงๆเลยนะคะกรุณาทำการบ้านค่ะ ให้ดูคลิปนี้21วันต่อเนื่องค่ะ ดูเสร็จนะคะทุกวัน เขียนบันทึกนิดนึงค่ะว่าวันนี้เราอยากจะสนับสนุนลูกน้องเราคนนี้ด้วยเรื่องอะไรทำสักรายการเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องทำเยอะใช้เวลาไม่มากในการดูคลิปนี้ถามว่าทำไมนะคะครูอ้อขอใส่ข้อมูลดีๆของแนวคิดเรื่องการ พัฒนาภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนให้กับท่าน อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรียนหนึ่งครั้งแต่ขอทุกท่านหาเวลาว่างๆแล้วก็ดูคลิปนี้อย่างน้อย21วันนะคะ จะนัด Zoom กับครูอ้อก่อนที่จะถึง21วันก็ได้สำหรับกลุ่มที่นัดหมายครูอ้อไว้แล้วล่วงหน้านะคะว่าจะเรียนออนไลน์กับครูอ้อนะคะเอาละค่ะอันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในคลิปหน้าค่ะครูอ้อจะพูดเรื่องของ Employee Assistance Program นะคะก็คือโปรแกรมการช่วยเหลือพนักงานค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะอยู่ในบอกว่าถ้าใครมีภาวะผู้นำแบบให้การสนับสนุนนะคะเขาจะคิดโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วยพนักงานขึ้นมาค่ะซึ่งอันนี้ก็จะดีมากเช่นเดียวกันนะคะยังไงติดตามครูอ้อนะคะแล้วก็จดไลน์ครูอ้อไว้ค่ะ ID Line ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ